สตรีขี้หึงแห่งลั่วหยาง ตอนที่เก้าธาตุแท้ บ้านไม้หลังเล็กในตรอกแห่งหนึ่ง ลู่เสวียนตื่นแทบจะทันทีที่พี่สาวมาถึง พี่ใหญ่นางยันตัวลุกขึ้นนั่ง ใกล้จะเช้าแล้ว เจ้านอนต่ออีกหน่อยเถิด ข้านอนไม่หลับท่านได้อะไรมาบ้าง ลู่ซีถอดชุดดำออก ก่อนจะล้มตัวลงนอน ยังไม่ลืมที่จะดึงน้องสาวให้นอนลง จากนั้นค่อยเล่าเรื่องที่พบเจอมาในห้องลับของเจิ้งเก๋ากง หลังจากฟังจบ ลู่เสวียนพลันขมวดคิ้วมุ่น ถามด้วยความประหลาดใจว่า ไม่เจอความเชื่อมโยงระหว่างพวกเขาเลยหรือ ไม่ ลู่ซีส่ายหน้าท่ามกลางความมืด มีเพียงหลักฐานที่พอจะเอาผิดได้เพียงเจิ้งเก๋ากงเท่านั้น ว่าแต่เจ้าเถิด ไปพบคนผู้นั้นมาเป็นอย่างไรบ้าง ลู่เสวียนถอนหายใจออกมา นักพรตโฉจี้เสียไปตั้งแต่สามเดือนก่อน ข้าพบบุตรชายบุญธรรมของเขาชื่ออ้าวเทียน ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ไปเสียเที่ยวน่ะสิ ไม่เสียทีเดียว เขายังทำตามคำขอของข้า เพียงแต่ เพียงแต่อะไร อ้าวเทียนผู้นั้น รูปร่างหนามตาเหมือนกับเฉินอินห้าวราวกับคนคนเดียวกัน มันจะเป็นไปได้อย่างไร ลู่ซีขยับนอนตะแคงเท้าข้อศอก เพ่งมองสีหน้าน้องสาวผ่านความมืด เพื่อให้แน่ใจว่านางไม่ได้พูดเล่น เป็นไปแล้วเจ้าค่ะ ข้าเห็นมากับตาตัวเอง อีกเจ็ดวันท่านจะได้เห็นเอง เรื่องของอ้าวเทียนกับเฉินอินห้าวทำให้สองพี่น้องไม่อาจข่มตาหลับ ทั้งสองจึงพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไปมาจนกระทั่งฟ้าสว่าง จากนั้นก็แยกกันปลอมตัวไปหาข้อมูล ราวยามให้อยู่ยู่ ท่านหญิงลู่ที่หายหน้าไปนาน ก็มาเยือนจวนเสนาบดีอีกครั้ง หากแต่ครานี้ นางกลับมาอย่างเปิดเผย เพราะเรื่องเมื่อวานทำให้ลู่ไห่ถังมั่นใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าเฉินอินห้าวมีใจให้นางเช่นกัน พ่อบ้านจิ้งออกมาต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยความประหลาดใจ เรื่องที่เจ้านายช่วยรับร่างท่านหญิงขณะกำลังจะตกบันได จนกลายเป็นภาพที่ทั้งสองกำลังโอบประคองกัน บุตรชายเล่าให้เขาฟังแล้ว จิ้งยวนจึงไม่ค่อยพอใจกับการมาของท่านหญิงผู้นี้เท่าไหร่นัก รบกวนช่วยไปแจ้งท่านเสนาบดีที ว่าข้ามาขอพบ ลู่ไห่ถังเอ่ยอย่างมีมารยาท นางรู้ว่าพ่อบ้านจิ้งถือเป็นคนสำคัญในชีวิตของเฉินอินห้าวคนหนึ่ง อันที่จริงลู่ไห่ถังนับว่าเป็นคนฉลาดในการเลือกเข้าหาคนที่เหมาะสม เมื่อนางให้เกียรติจิ้งยวนย่อมไม่กล้าหักหน้า จำต้องตอบกลับไปอย่างมีมารยาท รบกวนท่านหญิงรอสักครู่ ข้าน้อยจะไปแจ้งนายท่านก่อนขอรับ ลู่ไห่ถังพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ครั้นเขาไปแล้ว นางก็หันไปกระซิบกระซาบกับสาวใช้ที่ติดตามมา อีกเดี๋ยว ยามที่ข้าเข้าไปพบท่านเสนาบดี พวกเจ้าเฝ้าอยู่ข้างนอกให้ดี อย่าปล่อยให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนเป็นอันขาด เข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ สาวใช้ทั้งสองพากันรับคำ ในห้องหนังสือหลังจากรายงานจบ จิ้งยวนยืนรอฟังคำสั่งอย่างใจเย็น ในความคิดของเขานั้น คิดว่านายท่านจะต้องปฏิเสธ ไม่ยอมพบหน้าท่านหญิงลู่ในเวลานี้แน่ เพราะเวลานี้ ไม่เพียงจะเป็นช่วงที่คนทั้งจวนกำลังไว้ทุกข์ ฮูหยินยังไม่อยู่ในจวน การพบปะกับสตรีอื่นลำพังสองต่อสอง นับว่าไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมเท่าใดนัก ทว่าเขากลับคิดผิดไปถนัด เชิญอินห้าวที่เพิ่งจะวางพู่กันลง กลับเงยหน้ามาบอกกับเขาว่า ให้นางไปรอในห้องอุ่น อีกประเดี๋ยวข้าจะตามไป จิ้งยวนได้ยินอย่างนั้น พลันอึ้งไป มองผู้เป็นนายอย่างไม่อยากเชื่อสายตา กระทั่งถูกเชิญอินห้าวปลายตามอง เขาถึงได้รับคำไปจัดการ ห้องอุ่นที่ว่า คือห้องที่ทุกจวนจะใช้เป็นที่พักผ่อนในยามหน้าหนาว ส่วนมากจะมีไว้สำหรับยามที่คนในครอบครัวมารวมตัวกัน ภายในห้องจะวางกระถางไฟไว้สองจุด บนพื้นมักปูด้วยพรมหรือหนังสัตว์ ผนังกรุด้วยหนังสัตว์ที่กันลมหนาวได้เป็นอย่างดี ห้องอุ่นในจวนเสนาบดีนั้น ก็เหมือนห้องอุ่นทั่วไป ในช่วงที่แต่งงานใหม่ๆ เชิญอินห้าวมักใช้เวลาหน้าหนาวคลุกอยู่กับภรรยาในห้องนี้ หากแต่วันนี้เขากลับเชิญหญิงอื่นเข้าไป จะไม่ให้พ่อบ้านจิ้งตระหนกได้อย่างไร ถ้าฮูหยินรู้เข้า บ้านจะไม่แตกหรือ ลู่ไห่ถังลงนั่งบนเบาะรอง รอให้สาวใช้ที่พามาออกไปแล้ว ก็รีบดึงชุดกระโปรงป้านปี้ให้ต่ำลง เผยเนินอกอวบอิ่มออกมาเกือบครึ่งเต้า มีหนำซ้ำเสื้อคลุมตัวนอกที่นางสวมใส่ยังเป็นผ้าแพรสีชมพูอ่อนบางเบา จนมองเห็นลาดไหล่ขาวนวลได้รำไร สภาพของนางในตอนนี้จึงดูยั่วยวนเป็นอย่างยิ่ง เชิญอินห้าวที่เพิ่งเดินเข้ามา พลันชะงักไปเล็กน้อย ทว่าอึดใจเดียวก็เดินต่อไปนั่งลงยังเบาะรองฝั่งตรงข้าม เบื้องหน้าของทั้งสอง มีโต๊ะเล็กวางไว้ด้วยชุดชาที่กำลังมีควันลอยกรุ่น พร้อมขนมกุ้ยฮวา เขารินน้ำชาให้ตนเองพลางเอ่ยถาม ท่านหญิงมาพบข้าด้วยเรื่องอันใดหรือ ข้านำขนมมาให้ท่านลองชิมดู ข้าเป็นคนทำด้วยตัวเอง ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ลู่ไห่ถังพูดแล้ว มองไปที่จานขนมกุ้ยฮวาบนโต๊ะของเขา เชิญอินห้าวเห็นอย่างนั้น จึงหยิบขึ้นมากัดชิมดู ครู่หนึ่งก็เอ่ยชมตามมารยาท รสชาติดี ขอบคุณท่านหญิงที่มีน้ำใจ ทว่าหลังจากประโยคนั้นแล้ว เขากลับไม่มีทีท่าว่าจะเอ่ยอะไรต่อ ลู่ไห่ถังรู้สึกร้อนใจขึ้นมา หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ มีหวังนางต้องกลับไปโดยไม่ได้อะไรแน่ ไม่ได้ ต้องหาทางให้เขาเข้ามาใกล้ชิดกว่านี้ คิดแล้วก็มองไปยังจอกชา ครั้นเห็นว่าเฉินอินห้าวยังก้มหน้าก้มตาชิมขนม จึงรีบปัดถ้วยชาของตัวเอง อะ ท่านหญิง เฉินอินห้าวรีบเข้ามาดูด้วยความตกใจเวลานี้ ตั้งแต่ผ้าคาดอกไปจนถึงกระโปรงของนางเปียกชื้น ถูกลวกหรือไม่ เขาถาม ไม่เจ้าค่ะขออภัย เป็นข้าไม่ทันระวัง ลู่ไห่ถังแซงยกมือปัดเฉียดเนินอกขาวอวบของตนเองอย่างจงใจ เมื่อมองจากมุมสูง ย่อมเห็นเข้าไปถึงร่องอก มือของเฉินอินห้าวที่กำลังจับแขนของนางอยู่ พลันบีบแน่นขึ้น นางเงยหน้ามามองเขาด้วยในตาฉ่ำรื่น ริมฝีปากเผยอขึ้นเล็กน้อย ท่าทางราวกับลูกนกเพิ่งถูกช่วยขึ้นมาจากน้ำ นางทั้งยั่วยวน ทั้งเชิญชวน ถึงเพียงนี้แล้ว จะมีบุรุษสักกี่คนที่ทนได้ แต่แน่นอนว่าหนึ่งในนั้น ไม่ใช่เฉินอินห้าวแน่ ใบหน้าหล่อเหลาค่อยๆ โน้มลงไปจุมพิตริมฝีปากบางราวกับคนละเมอ ลู่ไห่ทั้งหลับตารับปลายลิ้นของเขาเข้ามาในปาก ด้วยความเต็มใจในความตั้งใจของนางนั้น คือต้องการแค่ใกล้ชิดกับเขา หากแต่นางดูเบาอารมณ์กำหนัดของบุรุษเพศมากเกินไป แสงแดดด้านนอกเริ่มอ่อนจางลงแล้ว พ่อบ้านจิ้งและบุตรชายมีสีหน้าเคร่งเครียด ชายหนุ่มหญิงสาวอยู่ด้วยกันลำพังเนิ่นนานเพียงนี้ คงคิดเป็นอื่นไม่ได้แล้ว หลังจากลมหายใจกลับมาเป็นปกติลู่ไห่ ถังพลิกตัวหันมากอดเอวสอบ ซบหน้าลงบนแผ่นนอกชื้นเหงื่อ เอ่ยถามเขาเสียงออดอ้อนว่า ท่านพี่จะหย่ากับลั่วเสวียนเมื่อใดเจ้าคะ เฉินอินห้าวยกมือลูบผมของนางเบาๆ ตอบกลับเสียงเรียบ ยังไม่ใช่ตอนนี้ นางเพิ่งจะสูญเสีย ข้าไม่อยากทำร้ายจิตใจนาง แล้วข้าเล่าเจ้าคะ ท่านจะให้ข้าอยู่ในฐานะอะไรลู่ไห่ ทั้งยันกายลุกขึ้นมาจ้องหน้าเขาด้วยความไม่พอใจ เขาทำกับนางขนาดนี้แล้ว ยังมีหน้ามาบอกว่าหย่าไม่ได้ แล้วนางจะอยู่ในฐานะอันใดเล่า ด้วยความที่ไม่อยากฟัง เขาจึงลุกมาจับนางกดลงบนพื้นพรมอีกครั้ง ไม่นานเสียงลมหายใจกระเสาก็ดังตามมา ยามที่ลู่ไห่ทางออกมาจากห้องอุ่นในตอนเย็น นางถึงกับแข้งขาสั่น วางขาทั้งแสบทั้งขัด แทบจะก้าวขาไม่ออก สาวใช้พากันรีบเข้าไปประคอง เชิญอินห้าวที่เดินตามมาเบื้องหลัง ส่งสายตาให้จิ้งโศกเข้าไปเก็บกวาดหลักฐานในห้อง ก่อนจะเดินออกไปส่งนางขณะจะขึ้นรถม้า ลู่ไห่ทังยังหันกลับมากระซิบบอกกับเขาว่า ข้าจะรอท่านหย่ากับนาง เขาเพียงพยักหน้าเงียบๆ ไม่ได้กล่าวอะไร การกระทำของเจ้านาย แน่นอนว่าไม่มีบ่าวไพร่คนไหนกล้าปริปาก แม้แต่พ่อบ้านจิ้ง ยังไม่กล้าเอ่ยถึง ได้แต่นึกเป็นห่วงความรู้สึกของฮูหยิน จวนคหบดีเป็นที่จับตามองมาแต่ไหนแต่ไร ถึงเรื่องที่เฉินอินห้าวกระทำในห้องอุ่นจะไม่มีใครรู้ แต่เรื่องที่ท่านหญิงลู่หายเข้าไปในจวนเสนาบดีตั้งแต่เช้าจรดเย็น เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีใครเห็น ขณะที่ลู่เสวียนเก็บของเตรียมจะกลับพ่อค้าหาบเร่คนหนึ่ง ก็นำเรื่องนี้มาเล่าให้นางฟัง มือที่กำลังถือไม้คานกำแน่น ในหัวของลู่เสวียนนั้น คิดในทางดีไม่ได้เลย เมื่อกลับถึงบ้าน ลู่ซีเห็นน้องสาวมีอาการเซื่องซึม อดที่จะเอ่ยถามไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ไม่มีอะไร ข้าแค่เหนื่อย ลู่เสวียนตอบพลางลอกหน้ากากแป้งเปียกออกจากใบหน้า นางไม่อยากให้พี่สาวต้องมากังวลใจ เพราะเรื่องไร้สาระ จึงไม่คิดจะเล่าให้ฟัง แต่หันไปชวนคุยเรื่องอื่นแทน ทางท่านได้ข่าวอะไรมาบ้าง ซุนเซียวหนานมาถึงเมืองหลวงแล้ว ยามที่เอ่ยประโยคนี้ แววตาของลู่ซีมีแต่ไอสังหาร ลู่เสวียนมีสีหน้าฉงนไม่คิดว่ารองแม่ทัพซุนจะกลับมาเร็วเช่นนี้ มิหนำซ้ำ ยังดูเหมือนว่าจะกลับมาอย่างไม่เป็นทางการเสียด้วย พรุ่งนี้ข้าจะปลอมตัวเข้าไปในจวนสกุลซุน เผื่อจะได้อะไรบ้าง ลู่ซีกล่าว ท่านต้องระวังตัวด้วย คืนนี้ลู่เสวียนไม่อาจข่มตาหลับ คิดไปถึงภาพในอดีตยามพบกับเฉินอินห้าวครั้งแรก เวลานั้น นางเพิ่งจะอายุ สิบสาม ปี เขาเพิ่งจะได้รับตำแหน่งรองเสนาบดีกรมคลัง ถือเป็นขุนนางที่อายุน้อยที่สุด เฉินอินห้าวในตอนนั้น เป็นบุรุษที่หญิงสาวกว่าครึ่งเมืองหมายปองเหมือนอย่างตอนนี้ นางเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเลือกนาง บางครานางเคยนึกสงสัย ว่าที่เขาเลือกนาง เพราะรักนางจริงๆ หรือเพราะอำนาจของบิดานางกันแน่ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ